นายพวกขาดีไปก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา เข้าป่าชมสวนนะคะ ผักหวานก็มีไข่มดก็มีเฮ็ดจังใดบัดเนี่ย
ได้ผักหวานนะ
พุ่น
เด็ดไปแกงพอได้กินก็ได้ตัว นี่เด็ดบอกว่าแห่คือหลายเด้อ เงินไปซื้อของกิน
<laughs> เข้าสวนวันหยุดนะคะ มาสุไข่มดแดงในสวนเฮานี่แหละเนาะค่ะ ไทบ้านเลี้ยงเป็ดพาเลาะสวนนะคะ วันหยุดเนาะค่ะ ตาลายแน่ก็อดเอาเด้อค่ะ มีมือเดียวนะคะ อีกมือ เป็นลูกน้องหิวกับแปลงน้ำให้เพิ่นนะคะ <laughs> สุไข่มดแดงบ่เป็นนั่นเองนะคะ ถั่วแห่ถั่วแห่ <laughs> เขามารีใบมือวานเนี่ย รีใบผักหวาน อยากมีน้ำมาหดให้
ว่านี่ไหมยังวะ
ได้
นี่ มันคือโอ้
โอ้มีฮอดไม้ให้เขาแง่
เออ เขาก็แย่ด้วย เมียว
เอาเขาเยี่ยวถุงใส่จังไหนวะ
โอ
ยอดผักห้วานเรานะ
ย
มันมีไข่บ่ล่ะมันบ่มีหม่องเข้าเขาต้องเอาไม้มาแง่อันงัดอันนี้ออกงัดใดตัวล่างนะ
คะ งัดงาบักม่วงอ่ะ
เออ ไป งานเนี้ย
ที่
ได้ได้
ถ้าเขาบ่ได้จะเสี่ยงเด้อหาแนวมาเกาะก่อน บ่มีไม้เกาะแล้วเนาะบ่ได้มัดบ่ได้มัดเกี่ยวไว้
เที่ยวเจ้าอยู่ไหน
เกี่ยวมีแต่บ่ได้มัด
ว้า หากินคอมึงไม่หัก
นี่ผักหวานนะคะ
โอ้ย ว่าแล้วมันจะไหวมา
ยอดผักหวานเรานะคะ
เนี่ย
อือ
หาหมองเขาบ่ได้พี่น้อง
ต้องดูให้บ่เนี่ย อ๋อไงแท้วะ
คุณที่หลอมมีไงบนปัญญามีใครบ่
ย่ามันบ่มีใครเนาะ
มีน้อยๆมีน้อยๆ
มีบ่
เพราะว่ามันเป็นห้างเก่าที่เพิ่นอัน มาลอยแง่แล้วไง
พาพามาจับพี่ดู เนี่ยเออพามาจับคนหนึ่งไง จับไปยังสี่เถอะมันตรงแล้วมันบ่ มันตรงอยู่ได้เนาะ ก็บ่อยากใส่น้ำเนาะเฮ้อ คนก็บ่อยากใส่แค่
รวมแรง
พี่เบิ้ลมาไม่ได้พี่เบิ้ลยืนดูอยู่ตรงนี้ลูก
เจ้า นี่มาแย่ทั้งเจ้า
เอออีไปแง่คุณนะ พี่เบิ้ลยืนดูอยู่ตรงนั้นก่อนลูก
มาย่างมา ไม่แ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 ม่
แม่กูนี่นะ
แม่
แต่ว่าถ้าเอาไม้สอดใส่อีกลำหนึ่งเป็นสามลำสิอยู่แน่นเด้
กูบ่มีเงินเขาบ่เชื่อนี่จังไหน
<laughs> หางมดแดงมันอยู่จีดอันกับงาไม้นะคะเฮาเฮาก็เลยแบบว่าต้องมีแนวมาเกาะเนาะค่ะเนาะ <laughs> เฮาไม่กล้าซูมนะคะ หากินแผนสูงพี่น้อง
คุณนายสิ อ๋อแต่ค่อยเป็ดแท้ กินแถวแขนสูงนะฮะ มีใครบ่ล่ะ
<laughs>
มีบ่มี
มีบ่มีเฮาก็เลาะหมดสวนละมื้อนี้
โอ้มีอยู่เนี่ยเอ้ยแล้ว โอ้ยตรงด้วย
<laughs>
แข็ง
จะให้ถุงเนาะ
มันเนี่ยแต่ตัวเงี้ยมันเงี้ยรถ
เข้าอยู่มันวะ
เข้าอยู่
อู้รถลงมามีจะไข่ต้มก่อนนะ
มันแห้ง
ธรรมดาละล้นแน่หั่นน่ะ
มึงไหน
เออเขียวพอดีกว่า ถุงไม่วะ
<laughs> ผักบานก็อยู่นี่ไข่มดก็อยู่นี่เด้อพี่น้องเอาแง่แห้งๆแง่ <laughs> อีหยังล่นลงโพโพน่ะ
ใคร
ป๊าดมันเข้าถุงอันนั้นจักหน่อยบ่ซั่น
เข้าอยู่เข้าอยู่เอาแง่เลี้ยวหมดแม่ที่เริ่มแล้ว
แม่มันสิลงมาฮอดแขนแล้ว โอ้หล่นลงโพโพพี่น้อง
มันอยู่ข้างๆนี่ใคร อู้ เอาดีๆนะดีๆ
เอาดีๆล่ะเอ้ยเอาดีๆล่ะ
แล้วดีๆสิอ้าวไปแกทำไมอยู่อีกาด โอ้เฮีย
ตบไม่สาวไว้มันก็น่ะมันสิมาฮอดเจ้าเด้ อดเอาเด้อค่ะมีแต่ผู้หญิง หากินแผนสูง ในสวนของเรานี่เองนะคะ หังที่ห้อยเห็นไว้เมื่อวานนี่แหละเนาะ เห็นห้อยเพิ่นมาแง่แล้วเนาะค่ะสองสามหังเนาะ
ไปละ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 
เขาเป็นเจ้าของบ้านมัน
ว้าเบิดจังไหน
มันหังไงพุ่นน่ะเห็นบ่มันโผล่ขึ้นไปพุ่นน่ะ
เออมันอยู่ตรงที่ของใครอะน่ะ
แมนอยู่ข้างเทิงนะ เด็กน้อยกำลังถอดเสื้อ
อยู่ริมริมลานอยู่ริมริม
น้องไบเบิ้ลใส่เสื้อก่อนลูกใส่เสื้อก่อนเร็ว เร็วคนเก่งเร็วจะพากินไข่มดแดงนะคะ
กูแล้วแล้วล่ะอันนี้ได้ทีกู
กู ฮะ เงี้ยแล้ว
เดี๋ยวเอามุมนี้ก่อนมาที่น่ะ โอ้ยบ่ไทยเบิดเด้อนะพุ่นน่ะ
มันหังไงล่ะเห็นบ่มันทอกระตาผุนตัวหันนะ
ว้า
ผมจะเทิงคนหนึ่ง
เออ
มันคอนอยู่ข้างเทิง
บ่บ่มีคนเงี้ยข้างอีกไหมเนาะเงี้ยข้างเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวหนักนี้
หนักบ่
หนัก
เออ
อุ่นใจแน่
เป็นใจแน่ ยังไงก็ได้แกง
<laughs> อยู่เทิงต้นบักม่วงเฮาเนาะค่ะเบิ่งดอกบักม่วง
กองเอเล่กว่า
อดเอาล่ะปล่อยให้เรามาขับ
โอ้มันที่ใต้เจ้าของอะนะ
โอ้ยเบิ่งลนลงทั้งนั้นน่ะเนาะแม่นบ่
อืม
ลนลงลนลงกับได้ท่อกันบ่เป็นหยังดอก <coughs> อดเอา
ล่างมันก็ยี่ห้อหนึ่งแล้ว
บ่ฮอดจังไหนเตียงขาล่ะ
แม่นมันก็สิฮอดคนสุแล้ว
เอาอยู่นะ
รองเท้าบูทก็บ่ได้เอามา
อ่ะอ่ะ
พาฮับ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 
เอาเอาปล่อยเลย ไปหาคุณเร็วๆเอาคู่กระเท
ตบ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 
เอาแม่อึ้งเอาคู่มาแม่
ใช้ขานิ้ง
ยิ้ม
มันควรจับเก้าว่าเป็นเก้า
โอ้
ปาดกล่องเอเล่แม่อึงว่ะ
หมุนไป ทางมันทางมันให้มันขึ้นไปคือเก่า
มาพี่มึง
ทั้งเอาทั้งเททิมนะคะ
ไปดีบาจ้าอยู่ ปาดไปอึงเพิ่งจ้ะ เออ
นี่นะคะ ผักหวาน ตุไข่มดแดงแกงไข่ผักหวานพร้อมนะคะแต่ยังยอดเล็กอยู่นะคะ
ไปโอ้ไม่อึ้งตา ไปย่างไปกับไม่อึ้งมันไป
เนาะยังยอดเล็กอยู่เนาะค่ะ นี่อย่าลักเด้ออย่าลัก อันนี้พันธุ์ใหญ่นะคะนี่พาบ่กลายพันธุ์เนี่ย มือฉมังเวทเขากำลังหาเหลี่ยมหาลายอยู่ เจออีกแล้วนะคะ แต่เขาไม่เห็นหรอกเนาะ
ไปยังไงโอ้ยยังโอ้ยแต่คนเดินจะหนึ่งคน
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
นั่นละแง่ขึ้นไปละ
<laughs>
ผมเสีย
ในส่วนของไทยบ้านเลี้ยงเป็ดเองนะคะโอ้ย้อนแสงย้อนแสง
ขึ้นไปอยู่มันวะ ให้ผ่าน
ใครอย่างไรแง่ห้องแง่ไปก่อนละ
โอ้ยอย่ามาอย่ามาใครโอ้บอส
แตกไปแม่เอื้อง
มีความสุข
เอาหอดหีห้อยหมุน มีบ่ผาเบิ่งแน่แน่
เอาค่ะที่บอกครู
โอ้ยหักก่อนก็บ่ได้เนาะห้ายำ
<laughs> เทบักสุดท้ายเฮียจอกลงขี้ดินซ้ำมันเด้อ
เออจับมึงนะเออ
<laughs> ไทบ้านเลี้ยงเป็ดพาชมสวนอย่างไม่เต็มอิ่มเลยเด้อค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ แหย่ไข่มดแดงนะคะ
นี่นะหางไงเกิดพี่เบิ้ลเดินมานี่มา
ไปหาหังมดแดงกันต่อเนาะค่ะ ในสวนเรานี่เองนะคะ ในสวนไทบ้านเลี้ยงเป็ดเนาะค่ะ ไปหาต่อนะคะ แต่เก่าโซนนั่นเด้เนาะที่เฮาแง่ปีกายนี่เนาะ เลาะหาไข่มดแดงอีกไหมเด้อค่ะ เฮาก็บ่ได้เลาะคือกัน ในสวนไทบ้านเลี้ยงเป็ดนี่แหละเนาะค่ะ ดอกมะม่วงนะคะ ดูช่อมะม่วงเรานะคะ งามขนาดเนาะค่ะเนาะ เป็นยังงามครับ
หางนี่นะ
หางนี้อยู่สูงนะคะ รังนี้อยู่สูง <laughs> ผู้ชำนาญการได้ขึ้นต้นไม้เลยเด้อค่ะ
เอออย่าปากอืมตรงอยู่
ได้ขึ้นต้นไม้นะ
ครับ
อับผม อับอับ
ครับให้ลูกกูได้สู
อับให้ลูกแน่นิ่งเอ้ย
แม่ว่ามีอารมณ์ภาพแท้
เดี๋ยวแม่เบิ่ง
โอ้ทางนั้นสิลายา
เดี๋ยว
โอ้ ยา ไม้มันแหลมมันสัก
ตรงดีบ่ล่ะ ตรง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 พี่น้องแง่แง่แง่
มันหนักแล้ว
หากินแผ่นสูงตามภาษาผู้หญิงเด้อค่ะ
เข้าบ่นะ
เข้าบน หล่นลงทางล่างปกเปกปกเปกอยู่เนาะ แล้วเดินเข้าไปดูอันมันหล่นลง
อู้เดี๋ยว บ่ไหวปะ
เอาลงก่อนบ่
เดี๋ยว
มันบ่ถนัดหันแล้ว
อืม
ไม่อัพ
แล้ว
เข้าอยู่
ซ่องเห็นหมองนึงไปหาหมองนึง
เออ เอาออกในตีความอยู่ว่าได้กินเลยนะ
ถอยไปถอยมาบัดติ
ให้ใกล้กันมันแน่
ลิ้นจีกำลังออกดอกนะคะโอ้มดแดงขึ้นหลังแล้วพี่น้อง นี่นะคะไข่มดที่เฮา กับทีมงานไปแย่มาได้แย่ไข่มดใส่น้ำนี่ คือคือตัวแม่ไม่ตายนะคะ เนาะค่ะ พอเฮาเอาแยกแม่แยกไข่แล้วเฮาก็เอาแม่เพิ่นไปปล่อยไว้กับต้นไม้เพิ่นก็ฟื้นคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
เด็กด้วยไหม
แม่นค่ะเอาแม่ไปแม่ไปปล่อยไหมอันนี้วิธีแยกแม่กับแยกไข่เด้อค่ะ หาผ้า หาผ้ามาให้มดแดงไปหูดแห้งเป็นตาตายแท้
เอาพวกโหแทงกับวอกเนาะ
ไข่มดเราที่ได้นะคะ กำลังแยกแม่เพิ่นยังบ่แล้วเนาะค่ะเปลี่ยนน้ำ ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
ได้
อืมค่ะ ต้ม
พวกอีเตี้ยไปได้หลายอยู่แล้วล่ะ
ต้มไก่ใส่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซื้อ
มดแดงนะคะซุปเปอร์นะคะ
มันสิเสียใจที่หลัง อีเตี้ยไปว่าแม่นน้อย เอาไปกอยกินง่ายเด้อเนี่ย
สวยงามเด้อค่ะพี่น้อง
ได้ได้สองโลนะ
แม่นอยู่
เด้อ
เป็นสองโลอยู่นะคะ
กันอันไก่ ไก่ไปไหนสิ